มื้อนี้ก็มาเสียหญ้าอยู่สวนพริกคือเก่านั่นล่ะค่ะ หญ้าท่วมหัว <laughs> โพดโพหญ้านะคะ โคตรหญ้า ฝนตกซุมื้อหลายหญ้าขึ้นไวแล้วก็เอาบ่ทันเนาะค่ะเนาะ เพราะบ่ได้ฉีดยาคุมหญ้าค่ะ มีอุปกรณ์การใช้งานอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่มีปัญญาใช้เนาะค่ะเนาะ ติดเคียงตัดหญ้าบ่ได้ค่ะ พลังงานในตัวบ่ถึง <laughs> ดึงบ่ได้ค่ะ ดึงเครื่องติดหญ้าบ่ติดค่ะ ก็เลยต้องอาศัยเสียมกับจอบนี่แหละค่ะ เพื่อนที่ดีก็คือเสียมกับจอบเด้อค่ะ <laughs> ค่ะ หญ้าคักหญ้าแน่ หญ้าอิหยังมาโพดโพแท้ค่ะ กะเสียไปแล้วเคิ่งหนึ่งเนาะ กะอันนี้เอาออกจากทางย่างค่ะ เพราะว่าย่างบ่ได้เลย ย้านมีงูมีหยังเนาะ ขี้เข็บโตส่ำนิ้วมือนี่ค่ะพี่น้องจ้า กะพยายามที่สิเฮ็ดให้มันสะอาดไว้เนาะ แล้วก็มีหนูมีหยังเสียค่ะ บ่ค่อยดีเนาะค่ะเนาะ หญ้ามันสูงไว หญ้าหวายก็หลาย กะบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดค่ะ ตอนนี้กะคือต้องขุดไปก่อนค่ะ <laughs> แล้วกะว่าสิซื้อยามาฉีดอยู่ค่ะ แต่ก็ต้องระวังนะคะ ต้องหายาที่สำหรับฆ่า เอ้ย หายาที่ฆ่าหญ้าเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราต้องระวังกับต้นพืชเฮานำ เพราะเราปลูกพริกปลูกผักเนาะค่ะเนาะ ก็สิเบิ่งก่อนค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตชาวสวน <laughs> เปลี่ยนอาชีพมาเป็นชาวสวนต้องทำใจทั้งเมื่อยทั้งล้าทั้งแดดร้อน จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เสียแล้วแล้วก็โล่งค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็เฮ็ดผู้เดียวเนาะ เพราะว่าหาคนมาซอย หาคนมาตัดหญ้าให้ก็เบิ่งท่าทางคือสิบ่มีไผอยากได้งานเนาะ ก็บ่ได้สนใจค่ะ บ่มาตัดก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าหญ้าหลายปานนี้ใช้เคียงตัดแป๊บเดียวก็แล้ว ก็ว่าสิจ้างตามหน้างานเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็เบิ่งแล้วก็คือสิบ่มีไผอยากมาเฮ็ดกะ
เหนื่อยมาก <laughs> Now I get through here. <sighs> So tired and hot. <sighs> The very, very bad grass. And now it's so good. I can walk around in this area a little bit. And I'm gonna continue on Monday. Cleaning here. <laughs> Well, Monday is tomorrow. <laughs> Today I stop at lunch and I gonna go back home, take a shower and drink some cool beer. <laughs> Oh my gosh. But still have a lot to do. Grass, grass, grass. <laughs>